สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาไหว้พระกันนะคะ เราอยู่กันที่วัดใหญ่หรือวัดพระศรีรัตนศาสดารามวรมหาวิหาร ซึ่งวัดนี้เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองชาวพิษณุโลกเลยนะคะ เป็นที่ประดิษฐานองค์พระพุทธชินราช ซึ่งชาวพิษณุโลกเลื่อมใสศรัทธากันมากเลย คนนิยมมากราบไหว้ท่านขอพรเรื่องหน้าที่การงาน หรือจะมาสักการะท่านเพื่อความสบายใจก็ได้นะคะ อย่างวันนี้นัทก็มาสักการะท่านเพื่อความสบายใจ ซึ่งภายในวัดนะคะก็จะบรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยนะคะ ภายในวัดก็จะมีสถานที่และพระพุทธรูปสำคัญอีกมากมาย ให้เราได้ไปสักการะเพิ่มเติมนอกเหนือจากพระพุทธชินราชด้วยนะคะ ส่วนการเดินทางมาที่วัดไม่ยากค่ะ สามารถปักหมุด GPS มาได้เลย วัดใหญ่เปิดให้เข้าสักการะทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา 6:30 ตอนเช้านะคะ ถึง 6 โมงตอนเย็น แต่ถ้าช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ คนก็จะเยอะหน่อย มาช่วงเช้าๆสายๆก็จะดีนะคะ แดดไม่ค่อยร้อน คนไม่ค่อยเยอะด้วย ส่วนทริปหน้านะคะ จะพาไปเที่ยวที่ไหน ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ